สนับสนุนโดย Scott Pure ทรี โอ เอส ประโยชน์เต็มเต็ม
เย้ อะไรเนี่ย
เปล่าไปดู
แขกรับเชิญเหรอ
เจอเจอของสยามเด็กเล่นเลยเอามาเอามาเล่นซะหน่อย
อ๋อ ขโมยของเขาใช่ไหมโอเคค่ะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สี่ของรายการกับเรื่องเมาส์ชาวมอนั่นเองค่ะช่วงเรื่องเมาส์ชาวมอเนี่ยค่ะก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยสารพัดเรื่องราวของชาวมอเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันแบบแชร์ประสบการณ์ต่างๆทุกอย่างเลยที่ใครที่แบบมีประสบการณ์ใหม่ๆแปลกๆอยากจะมาแชร์กันแชร์เข้ามาได้ทาง Facebook นะคะของเรา
เออ ใช่แล้ว อ่าใช่ เออ ใช่แล้วนะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะฮะ topic ที่เราจะมาแชร์กันนั่นก็คือเรื่องที่บอกว่าความสามารถที่แตกต่างจากคนอื่น
ค่ะ อืม
ใช่ไหมที่เราได้เปิด topic กันไปแล้วใน Facebook มีคนเข้ามาแชร์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
อ่า
นะครับผมเดี๋ยวเราจะเลือกไปนะสำหรับคนที่ตอบมาได้โดนใจพวกเราเราก็จะให้เขาขอเพลงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ด้วย
ก่อนจากนั้นเดี๋ยวเนทเดี๋ยวเนทอยากจะโชว์ความสามารถพิเศษของเนท
อ่ะโชว์มา
ตาเหล่และปากเบี้ยวพร้อมๆกัน
อ่ะไหนระเบายังนะ
ไม่ ของพี่โก้ยังจิ๊บจิ๊บ
อ่ะ
ของเนทเบี้ยวขั้นสุดยอดเลย
หน้าไหนมา
พร้อมยัง
อ่ะปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ต้องสู้นะคะโอเคนะ
หนึ่งสองสาม ว้า
เก่งไหมอ่ะ
คืนนี้ฉันจะฝันร้าย
เฮ้ยเนทภูมิใจมากเลยนะเนทฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะในที่สุดมันก็เบี้ยวได้จนถึงทุกวันนี้แหละดีใจจัง ทุกคน เห็นไหม น้อยคนที่จะทำได้พี่โก้ยังทำไม่ได้เลยเนททำแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ได้แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาสวยเหมือนเดิมเป๊ะเวอร์
โอ้โห โอ้โหยากนะยากอันนี้ยากถือว่าเป็นความสามารถพิเศษได้
ยากเห็นไหมความสามารถพิเศษบอกแล้ว
อ่าโอเคตอนนี้ได้แล้วนะฮะสำหรับสายคนที่จะเข้ามาแชร์ความสามารถที่คุณคิดว่าแตกต่างจากคนอื่นของพวกเรานะครับ
อยากจะรู้แล้วว่า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อกิฟต์ค่ะ
ชื่อกิฟต์นะคะกิฟต์ติดผม จ้า
กิฟ กิฟโทรจากจังหวัดอะไรครับ
คะ
โทรจากจังหวัดอะไร
โทรจากไหนคะ
จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อ๋อ
สมุทรปราการ
ค่ะ
แล้วเรียนเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วเอออายุเท่าไหร่
อยู่ม สี่ ค่ะ อายุสิบห้าค่ะ
อยู่ม สี่
อืม
เพิ่งม สี่เองวัยใส
อายุสิบห้า นะครับแล้วอยู่ม สี่ อายุสิบห้าความสามารถพิเศษที่คิดว่าแตกต่างจากคนอื่นของกิฟนี่คืออะไรครับ
ๆค่ะ
อืม ปั่นจักรยานปล่อยมือค่ะ
ปล่อยมือกี่ข้างถ้าปล่อยข้างเดียวนี่ไม่พิเศษนะ
เหมือนพี่เลย
สองข้างค่ะ
อ๋อปล่อยสองอันนี้เขาปล่อยสองข้างเห็นไหม้
สองข้าง เฮ ย
แล้วแล้วแล้วจะควบคุมแล้วเลี้ยวยังไงอ่ะ
คะ
แล้วถ้าถึงถึงทางโค้งจะเลี้ยวยังไงอ่ะ
ก็ล้มเลย
หยุดก่อนค่ะ แล้วค่อยปั่นไปใหม่
อ๋
เฮ้ยชอบอ่ะกิฟ ชอบดีแล้วอย่าทำให้ตัวเองต้องบาดเจ็บเราต้องหยุดก่อนแล้วค่อยเริ่ม
อ่า
ค่ะค่ะเดี๋ยว
ขับต่อใช่ไหมคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวแหกโค้ง
ล้ม
เก่งมาก
จะแย่เอานะฮะ
เป็นตัวอย่างที่ดีมากอันนี้ฝึกนานไหมคะหรือว่าเอาจักรยานรถที่คอแข็งที่สุด
อ๋อแล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ปล่อยสองมือได้ไหม
อืม โอ้ย
หนูขี่มอไซค์ไม่เป็นนะคะ
อ๋อมันไม่ได้ไง
อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง
ครับผมมีมีมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมที่คิดว่าแบบพอพอพอไปได้ความสามารถพิเศษไอ้สักอย่างหนึ่งอะมีอยู่แล้ว
ใช่ดี อ่า
โอ้คิด
ค่ะ
มีอีกไหมอ่ะความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งมีไหมคะ
นานเลย
อืม
แบบทำปาก
ไม่มีแล้วอะค่ะ
ไม่มีหรอถ้า
เตรียมเตรียมมาอย่างเดียวน้องเขาเตรียมมาอย่างเดียว
อ๋อเตรียมมาอย่างเดียวทำปากเบี้ยวได้ไหม
คะ
ทำปากเบี้ยวได้ไหมได้ดูได้ได้ดูทีวีอยู่ไหมคะตอนนี้ได้ดูรายการอยู่เปล่า
อ๋อพี่ตอนนี้โทรทัศน์พี่หนูเปิดอยู่ข้างล่างค่ะหนูอยู่ข้างบน
อ๋อเหรอคะว่าจะให้
อ๋อ
ค่ะ
มาดูเป็นแบบอย่างแล้วให้ลองทำดู
นะครับ อ่าโอเคไม่เป็นไรนะฮะแต่ก็
<laughs> แต่คงไม่ดี
อย่างน้อยก็ได้นะฮะสามารถขี่จักรยานปล่อยสองมือได้นะเพื่อเป็นการพิสูจน์เดี๋ยวทางทีมงานจะ
ค่ะ
FaceTime ไปนะฮะแล้วให้น้องเนี่ยเอากล้องไปตั้งแล้วขี่จักรยานปล่อยมือให้ดูโอเคไหมครับ
เย้ดีใจ ไม่ดี
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องเราเชื่อเราเชื่อ
ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นเชื่อแล้วเราต้องเชื่อเจ
ครับผมโอเคเพราะฉะนั้นให้น้องกิฟขอเพลงมาดีกว่าอยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวเราเปิดให้
สิทธิพิเศษ
พูดไม่ค่อยถูกค่ะ
พูดไม่ค่อยถูกแต่รัก
พูดไม่ค่อยถูกแต่ รักหมด
หมดใจ
ใจ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เพลงนี้ค่ะ
มันพูดไม่ค่อยเก่ง
อ๋อนั่นเพลงเก่าแล้ว
อ่านะครับผมอ่ะของ
ได้เลยค่ะขอมาเราจัดให้
เอบี Normal นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจัดให้เลยนะครับหลังจากเบรกนี้นะแต่ว่าตอนนี้เราไปเบรกกันก่อนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณน้องกิฟมากๆและขอ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยครับในชั่วโมงแรกกับ Scott Perry Trio S ประโยชน์เต็ม
ค่ะ
เย
ๆเดี๋ยวกลับมาได้ดูแน่นอนครับหลังเบรกน้องกิฟตอนนี้บ๊ายบาย
้ บ๊ายบาย พูดไม่ค่อยถูก พูดไม่ค่อยถูก